สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
BT Family
VT Family มาแล้วครับมาแล้วครับ
ค่ะ ก่อนจะรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดติดตามและกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ
เราไปกันเลยดีกว่าเนาะ
ไปกันเลยนะครับ
นี่เป็นทองไทย
นี่คือข้อมือใช่ไหม
นะครับผมชอบอันไหนครับ
นี่เป็นข้อมือ นี่เป็น1 บาท 2 บาท
1 บาท 2 บาท 2 บาท นี่1 บาท นี่50 ตังค์ ก็ตั้งใจมาซื้ออยู่แล้ว
ตั้งใจมาซื้ออยู่แล้ว
ใช่ครับตั้งใจมาซื้ออยู่แล้ว โอ
บอกว่าตังออกจะมาซื้อค่ะ
้ เนี่ย
พี่ไปไหนมาซื้อ
นี่นะครับมาซื้อทองกับเฮียนะครับวันนี้จะซื้อไปเนี่ยครับสองเส้นเนี้ย
ค่ะ
เนี่ย มีแต่ลายสวยๆทั้งนั้น
อันนี้บาทหนึ่ง
นี่ครับนี่บาทหนึ่งอยู่ที่อยู่
บาทหนึ่งเท่าไหร่คะ
1.3 ล้านครับ
ล้านสาม2 บาทแล้วครับเนี่ย
1.6 ล้าน 2 ล้าน 6พูดผิด นี่ครับตามนั้น
เอาเลยนะ
เอาเลย
แนวสองเส้นแล้วครับเฮีย
เอา2 เส้น
ครับผม
ครับขอบคุณมากๆขอให้โชคดีตลอดไป
เฮงเฮงรวยรวย
เฮงๆรวยๆเลยปีนี้
พี่เป็นคน
ไปเที่ยวไหนมาเนี่ย
ครับ
คร
ไม่ได้ไปเที่ยวัไหนค่ะ
บ
ไปเที่ยวแถวนี้นะครับ
ตั้งใจมาซื้อทอง
ตั้งใจมาซื้อทอง
เห็นใส่เสื้อคู่ไงแต่
ใส่เสื้อคู่
สีทีม หรือจะไปซื้อมาใส่มั่งเสื้อคู่พ่อ
ปกติมาร้านน้องชมจะไม่ได้ค่อยอาบน้ำครับมาแบบ
มาแบบ
ที่มามอมๆเลยครับ
นี่ตั้งใจมาซื้อทองค่ะ
ต้องแต่งก็เต็มยศเลยใช่ไหม
และ ทำคลิปด้วยค่ะ
ที่มาตลอด
นึกว่าไป
ไม่ได้อาบน้ำมาครับ
เที่ยวไปอะไรงั้นนึกว่าไปเที่ยวทำคลิปทำอะไรกัน
แม่ดูนี่ให้หน่อยได้ไหม ซื้อป๊อปไปเลย
อยู่ประมาณนี้
ข้อแขนแบบ
เห็นแบงค์ด้วย
เดี๋ยวแถมก๋วยเตี๋ยวคนละชามเลยวันนี้
นี้ก็สวยเหมือนกัน
มันต้องอยู่ประมาณนี้
วันนี้เจ๊จะแถมก๋วยเตี๋ยววันละชามนะครับ
ไม่กินก๋วยเตี๋ยวกินข้าวก็ได้
ใส่กล่องได้ไหมคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเจ๊ขอให้รวย
ได้ได้ได้
เอาใส่กล่อง
ครับ
ได้ได้ใส่
ได้ไหมคะ
อะไร
กล่องก็ได้ใส่ถุงก็ได้
ใส่ถุงก็ได้
ไปสั่งอะไรไปสั่งอะไรเดี๋ยวพี่บอกเขาให้ไม่ต้อง
ค่ะ พี่ถือไว้ค่ะ
มันลงยังไงไม่แม่เหมือนกันนี่น่ะ
อะไรนะ
พันยังไงวะ
อ๋อต้องแกะตะขอออกมันจะพันได้พ่อ
เหรอ
เฮียครับมีเลี่ยมพวกพระไหมครับ
มี
อ๋อ
เป็นกรอบใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไร
น้องโซนแท็กซี่ฮันเดย์เซล
ครับ
ตามจามิดา
ครับ
สวยๆเลย
ใครอยากซื้อทองมาร้านน้องโซนนะครับ
ซื้อทองให้มาที่ร้านน้องโซนนะคะ
อันนี้ไม่ต้อง
มีครับ
อันนี้ไม่ต้องซื้อผ่าน อะไรนะครับมาถึงมีตังค์ซื้อป๊อปได้ใส่เลยครับไม่ต้องรอ
ต้องรอ
แค่เก็บเงินไว้อย่างเดียว
แค่เก็บเงินไว้อย่างเดียว คุณว่าคุณจ่ายตังค์พวกคุณก็ใส่กลับไปเลยครับ
อันนี้เส้นละ2 บาท
เดียวนั่นเลย ขอบคุณมาก
น่าจะได้เบอร์ทองอีกอันหนึ่งเนาะ
หนูรุ่นมาแล้วหนูเสียดายว่าหนูไม่ซื้อ3หนูซื้อ03แล้วทำไมหนูไม่กลับเป็น30ไหนๆก็มีเบอร์ทอง
เบอร์ทองก็ว่างอยู่นะ
ว่างวันสุดท้าย
ใช่
เกิดซื้อ030นี่ได้เลยเนอะวันนั้น
ใช่ค่ะ
อันแม่โทรไปสั่งก๋วยเตี๋ยวให้น้องเลย
เอาก๋วยเตี๋ยวหรือเอาข้าวดี
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวครับ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะ
หมูค่ะ
หมูนะน้ำตกหมูไหม
เอาเนื้อไหมไม่เอาน้ำตกหมูก็ได้ นี่แถมก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะทุกคน
แถมก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับ
ได้กลับไปกินเลย
มีมะกอกขายไหมคะ
มะกอกไม่มี
เส้นเล็กน้ำตกหมู2ถุงข้างบน
ครับผม
ไม่ใช่ใส่ถุงใส่ถุงด้วยลูกค้าลูกค้าของลูกค้า
รับทองกันยิ้มหน่อยค่ะ
เส้นเล็กน้ำตกหมูจ้ะ
ยิ้มไม่เห็นแล้วอยู่ในแมท
ครับดูคนนั้นเฮีย
ดูก่อนนะคะ
เตรียมมาพร้อมแล้วใช่ไหม
เตรียมมา
เตรียมมาพร้อม
ลองได้ไหมครับเฮียครับ
ผมเลยฮะ
ลอง
ลองได้ครับ
ลองดู
ใส่เลยให้เขาเช็คก่อน เช็คดูก่อน
โอ้ สวย
ดูก่อนสิ
เออสวยเหมือนมาก
เดี๋ยว เอานี้ก่อน
ยังไงก็ซื้อนะมีทั้งสร้อยมีทั้งอันนี้ไปเลย
เดี๋ยว อันนี้ขายยังไง
อันนี้ร้านสาม อันนี้เป็น
บาทหนึ่งเลยใช่ครับ
ตัวนี้บาทหนึ่งครับ
บาทหนึ่งใช่ไหมครับ
อันนี้อันละบาทอันละบาท
บาท
สวยอย่างนี้สวย
ร้านสาม ไม่มีใครได้30เลยนะ
5,100,000นะครับนี่นะครับ
รอก๋วยเตี๋ยวครับ นี่จะแถมให้อีกนะเนี่ยขอบคุณมากๆเลย
แถมอีกเยอะแยะ
โอ้ใจดีขอบคุณครับ
ซื้อทั้งสอง
แม่ก็มาซื้ออีกนะวันเกิดเรา
เดี๋ยวเดือนสิงหาค่ะเจอกันอีกทีค่ะอันนี้วันซื้อของขวัญวันเกิดแฟนด้วยค่ะ
ใส่สองเส้นใส่ยังไงเนี่ยใส่ทั้งสองเส้น
ก็เป็นข้อมือค่ะต่อไป
โอเคครับ
ขอบคุณมาก
พี่สี ไม่ก็คือ
ซื้อทองร้านเฮียนะครับ
อืมสุวรรณหมู
วันนี้
แถมถุงเบลอเลยแถมก๋วยเตี๋ยวด้วย
เยาวราช
ขอบคุณมากครับเฮียขอ
เอ้ขอบคุณค่
คร
ให้รวยนะค
ะ
ับครับผม
รับ
และมา
ขอบคุณมากครับ
เจ๊ขอให้รวยนะครับ
อุดหนุนกัน อุดหนุนพี่ก็ขอบคุณมากๆเลยฮัลโหลจ้า จ๋า
ต่อไปต้องเป็นข้อมือผู้ชายเป็นแหวนไหม
เนี่ย
ฮะ ข้าวต้ม
ต้มมัดครับ
อืมข้าวต้มมัด
ขายยังไงครับเฮีย
อันละ2,000
ได
ชิ้นละ2,000แบบที่มา
้ เอาเนื้อแม่มีเนื้อทอดด้วยเนี่ย
นี่มีข้าวต้ม อ๋อเป็นอย่างนี้
อืม
ข้าวผัดเหรอคะข้าวต้มข้าวผัดเหรอคะ
ต้มผัด
ข้าวต้มผัดอร่อยครับ
แซ่บ
นี่เอาเป็น
ใหม่ๆเลย
โอเคเอา5 ชิ้นหมื่นพอดี
รสชาติบ้านเราเป๊ะ
เอา5 ชิ้นครับเฮียพันหนึ่ง
เอาชิ้นหนึ่ง
เอากล้วยเราเอาเผือก
เอารวมได้ไหม
เอารวมได้ครับอย่างละสอง รสชาติบ้านเราเลยเอาอันนี้สามเนาะเอากล้วยสามเอาเผือกสองเนาะ
ค่ะ เอาต้องถืออันนี้แป๊บนึง
อะไร
ใส่กระเป๋าไว้ก่อนใส่กระเป๋า โอเค นี่มา
ใช่กันแล้วเดี๋ยว
ก็มันอยู่ตรงนี้เหรอ นี่ค่ะข้าวต้มต่างหาก
อันนี้หนึ่งครับผม
ค่ะ
ครับ
ไปสั่งส้มตำเลย
ไม่เป็นไรก็ต้อง รอก่อนเรียบร้อยในการซื้อทองของเราขอบคุณนะคะที่ให้ทำคลิปนะคะ อืม
มีทุกอย่างครับอยู่นี่
นี่ ขายทุกอย่าง
จากข้าวเบอร์ยันเรือรบ
<laughs> เป็นร้านที่ใหญ่โตนะคะเนี่ย
ข้างล่างก็มีร้านอาหารด้วยครับ
มันจะไม่ใช่ลูกชิ้นเลยนะ
<laughs> อืมเอามาอันนี้
สั่งคอหมูย่างนะครับมาต้องมา
ใช่อันนี้ก็จะเป็น ลูกชิ้นนะคะ
ก็ ดู สไลด์ก่อน มันนอก
อันนี้เลย 10,000 วอนเองเหรอพี่ อันนี้ก็น่าอร่อยมันพอกินได้ด้วย อันนั้นก็พอกินได้มันราคาไม่แพง
เท่าไหร่
15,000เป็น25,000เหรอพี่ สองอย่าง
ไปเลย
เอาไหนเอานี่เหรอ
เออ แล้วเขาเท่าไหร่
แต่ว่าเราต้องบีบให้นะ
เราต้องหั่นให้
เอาแบบ ดูวันถึงวันเดือนปี อันนี้เท่าไหร่ อันนี้เมื่อไหร่ เอาอีกก่อน
ใหม่ๆ
วันที่15 เดือน 10 2022ใช่ไหม นี่นะคะร้านไทยนะคะ วันนี้มาซื้อของก็เลยได้เข้ามาดูค่ะ
มาซื้อตลอดนี่แต่ มาซื้อของใช้ ช่วยกันมา
ทำงานแถวนี้เหรอ
มาตอน
มายังไงอะ มาแท็กซี่ อ๋อ ขอบคุณมากมาก ของรอแป๊บนะก๋วยเตี๋ยวยังไม่ได้
ค่ะ
ครับผมจะไปซื้อส้มตำครับ
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่บอกให้ข้าวก๋วยเตี๋ยวให้เลยกันนะ
ค่ะ
จ้ะจ้ะเดี๋ยวโทรไปบอกให้
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะลงไปซื้อส้มตำข้างล่างนะทุกคน
ครับทำน้ำบนนะ
ใช่ นี่สวยมากเลยค่ะแล้ววิวสวยมาก
เอาไหมส้มตำข้าวเหนียวไหมข้าวเหนียวไหม
นี่นะคะมาซื้อของ
ได้ของแถมเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ของแถมเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะทุกคน
อร่อยมากครับ
หน้าตาน่าอร่อยมากหอม
หอม